คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเที่ยงของวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมแอดมินคมสันเป็นคนดำเนินรายการครับผมแนวทางแรกที่ผมนำเสนอวันนี้นะครับก็คือแนวทางเลขล่างจากแอดพันนั่นเองครับ แอดพันนะฮะพันธมิตรใหม่ของผมติดต่อเข้ามานั่นเองนะครับบอกว่าสวัสดีสวัสดีครับแอดมินคมสันแนวทางเลขชุดล่างครับนะฮะเดี๋ยวผมขยายให้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูวันนี้ครับหนึ่งตุลาคมหกเจ็ดล่างมีศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ แปด สาม เก้า สองแล้วก็เก้า สามแอดพันนั่นเองครับเดี๋ยวผมเขียนใส่ในกระดาษให้ดูอีกทีนะครับท่านผู้ชม แอดพันติดต่อเข้ามาบอกว่า โชคดีครับนะสู้ๆครับแอดผิดพลาดประการใดขออภัย เอฟ ซี ช่องเจาะเลขรวยด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับแอดพันครับสำหรับการแบ่งปันนั่นเองวันที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมทางด้านซ้ายนะฮะแนวทางจากแอดพันเลขล่างจากท่านนั้นหลุดไปนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมท่านให้เจ็ด สี่แล้วก็เจ็ดห้านะครับเลขล่างออกสามเจ็ดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแนวทางเลขเจ็ดของท่านมีเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้านะฮะแต่ว่าเลขล่างนั้นออกสามเจ็ดงวดใหม่ทางด้านขวามือนะครับตามกระดาษที่ผมเขียนให้ นะหนึ่งตุลาคมหกเจ็ดครับแนวทางเลขล่างจากแอดพันครับ มีศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ แปด สาม เก้า สองแล้วก็เก้า สามครับแอดพันพันธมิตรใหม่จากผมนะครับ ลำดับถัดไปครับก็เป็นแนวทางเลขล่างเหมือนกันจากพันธมิตรใหม่ของผมครับท่าน ถัดไปก็คือคุณแม่แมวนั่นเองนะครับคุณแม่แมวก็ติดต่อเข้ามานะครับคุณผู้ชม นะ คุณแม่แมวหรือคุณยายแมวนะฮะท่านบอกว่า เลขล่างนะฮะเด่นศูนย์กับเก้านะครับ มีหนึ่งศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปดตามนี้ลูกแอดนะฮะผมก็ขอบคุณคุณแม่แมวไปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเขียนใส่ในกระดาษให้ดูนะครับ ครับนี่คือแนวทางเลขล่างจากคุณแม่แมวนะครับงวดนี้ หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดครับล่างเด่นศูนย์กับเก้าครับมีหนึ่งศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปดคุณแม่แมวนั่นเองนะครับ หนึ่งศูนย์นะโอ้เลขตัวนี้ก็มายากเนาะแต่ก็ไม่แน่นะคุณผู้ชมหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยแอดมินก็แอบลุ้นแอบเชียร์แนวทางเลขศูนย์อยู่ครับ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้าแปดนี่ก็สวยครับเก้าสี่อย่างเงี้ยอ่าแล้วครับนี่คือแนวทางล่างจากคุณแม่แมวนั่นเองนะครับยังเหลืออีกท่านหนึ่งครับก็คือ คุณพ่อ เอฟ ซี อุบลนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมหาคุณพ่อ เอฟ ซี อุบลก่อน นะครับเอาละฮะ นี่ครับ คุณพ่อติดต่อเข้ามาครับบอกว่าเลขล่างงวดนี้เด้อลูกแอดนะฮะเด่นศูนย์ว่าครับ ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์จากพ่อ เอฟ ซี อุบลนั่นเองครับขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณพ่อ เอฟ ซี อุบลครับ มาแนวทางเลขศูนย์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเขียนใส่ในกระดาษให้นะครับ ทางด้านซ้ายเป็นของคุณแม่แมวครับนะฮะทางด้านขวาเป็นของคุณพ่อ เอฟ ซี อุบลนั่นเองครับนะฮะคุณพ่อ เอฟ ซี อุบลบอกเด่นศูนย์ตัวเดียวเลยครับห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ครับถ้าเทียบทางด้านซ้าย จะชนกันที่แนวทางเลขศูนย์ที่เจ็ดศูนย์นะครับระหว่างคุณแม่แมวกับคุณพ่อ เอฟ ซี อุบลชนกันที่เจ็ดศูนย์จะมาหรือไม่นะฮะจะมาแนวทางเลขศูนย์ไหมงวดนี้ที่ชนกันสองท่านนี้ลุ้นกันครับคุณผู้ชมขอบคุณทั้งแอดพันคุณแม่แมวแล้วก็พ่อ เอฟ ซี อุบลด้วยนะครับสำหรับ นะฮะท่านผู้ชมท่านไหนที่ อยากแบ่งปันแนวทางตามนี้นะครับไลน์ดีผมแสดงให้แล้วนะครับคมสันศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า สอง เจ็ด เจ็ดหรือจะค้นผ่านเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า สอง เจ็ด ก็ได้ครับสามารถแบ่งปันแนวทางกันได้เหมือนกับแอดพันคุณแม่แมวแล้วก็พ่อ เอฟ ซี อุบลครับซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อโชคดีโชคหมานสุขสุขคนครับสวัสดีครับ